สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องสายหาสาระนะครับวันนี้อยู่กับแอปออนไลน์นะครับอ่าแอป Surveyon นะครับก็ถอนเข้า True Money Wallet นะครับโดยการสะสมคะแนนนะทำแบบสอบถามนะอ่ามีถอน สามสิบ บาทถึง เก้าสิบ บาทนะครับซึ่งถอนปกติเนี่ยของแต่ละวันนะครับเราถอนถ้าถอนสองทุ่มก็เข้าช่วงประมาณห้าทุ่มนะครับอันนี้เนี่ยก็เข้ามา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบสามนาทีนะครับก็คือห้าทุ่มสิบสามนาทีนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของแอปนะครับก็จะเป็นตัวเขียวๆตัวนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเราไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนได้นะครับเพราะว่าแอปเนี่ย ไม่มีระบบเชิญเพื่อนนะครับ เราต้องหาคะแนนด้วยตัวเราเองนะครับ อ่ะโอเค มาดูในส่วนของอ่าแอปนะครับ เมื่อวานเนี้เนี่ยก็มีแบบสอบถามเข้ามานะครับก็ค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งผมก็ทำไปนะครับ ของเมื่อวานวันที่สองอ่าสิงหาคมนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมก็ทำไป หนึ่งพัน คะแนนนะครับ ได้ หนึ่งพัน คะแนนมันก็จะมารวมตรงนี้นะครับ ได้ เจ็ดพันแปดร้อย คะแนนนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ผมก็กดถอนไปนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ซึ่งได้เงินเข้ามาในอ่า True Wallet ก็คือ อ่าสามสิบ บาทนะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อย ทีนี้เนี่ยผมก็ทำแบบสอบถามต่อไปเรื่อยนะครับ ได้มาอีก ห้า ชุดนะ เมื่อวานนี้มันเกี่ยวกับพวกอ่าอาหารพวกขนมพวกอะไรต่างๆนะครับ พวกของซักผ้าผ้าก็ประมาณนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สองหมื่น กว่าคะแนนนะเมื่อวานนี้ สองหมื่นห้าพัน คะแนนนี่แหละอ่ะประมาณนี้ อ่าในส่วนของการถอนนะครับ มาดู True Wallet นะครับ อ่ามันก็จะมีอ่าด้วยจำนวนเงินก็คือ สามสิบ บาท หกสิบ บาท เก้าสิบ บาทครับ อ่าตัวนี้เนี่ยเราต้องกรอกเบอร์ของเราก่อนนะครับ กรอกเบอร์ Wallet ของเรานะครับ เพื่อได้ถอนนะจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่าถอน สามสิบ บาทนะครับ ใช้คะแนนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมคะแนน อ่ามี สองหมื่นหนึ่งพัน คะแนนนะครับ ก็จะถอน หกสิบ บาทก็คือ สองหมื่นสองพัน คะแนนนะครับ เดี๋ยวผมรอถอน หกสิบ บาทดีกว่า เหลืออีก หนึ่งพัน คะแนนนะครับ อ่ะก็ยังจ่ายปกติดีนะครับสำหรับใครที่อ่าต้องการโหลดนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็คือมันจะเข้ามาใน อ่า Play Store นะครับ Surveyon หรือว่าเราพิมพ์หาก็ได้นะ ตัวนี้เนี่ยเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ ในส่วนของแอปนี้เนี่ยเปิดมาค่อนข้างนานนะ ตั้งแต่ปี สองพันหกสิบ นะครับ ก็ หก ปีแล้วนะครับ อัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า หนึ่ง ล้านครั้งนะครับ อ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ